มนุษย์เงินเดือนเตรียมรับเงินก้อนหลังเกษียณเพิ่มขึ้น หลังประกันสังคมปรับสูตรคำนวณใหม่ เงินบำนาญชราภาพ เงินชราภาพประกันสังคม คือเงินยามเกษียณของเหล่ามนุษย์เงินเดือน หรือเงินที่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า สะสมไว้เพื่อใช้ในยามเกษียณอายุ โดยหักจากเงินเดือนของผู้ประกันตนทุกเดือน เป็นส่วนหนึ่งของเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เมื่อถึงอายุที่กำหนดและสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้ว ผู้ประกันตนก็สามารถขอรับเงินก้อนนี้มาใช้จ่ายได้และเขาเปลี่ยนการคำนวณอย่างไร บอร์ดประกันสังคมได้มีการพิจารณาปรับสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เปลี่ยนการคำนวณจากเดิมที่คำนวณเงินสมทบที่ใช้จ่ายในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย หรือเงินเดือน ห้า ปีสุดท้ายนั่นเอง เปลี่ยนเป็นคำนวณจากเงินสมทบที่จ่ายจริงทั้งหมด ซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กว่า สามแสน คนได้รับเงินบำนาญเพิ่มสูงขึ้นการคำนวณสูตรใหม่นี้รวมไปถึงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ด้วย โดยใช้คำนวณเงินเดือนตลอดอายุทำงานจริง ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีส่วนที่ได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้น จากเดิมที่ได้เดือนละกว่า พัน บาท โดยมนุษย์เงินเดือนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป จะเริ่มใช้สูตรใหม่นี้ โดยจากการคำนวณพบว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะเป็นส่วนที่ได้รับประโยชน์สูงที่สุด คาดว่าสูตรคำนวณใหม่จะเริ่มหลังจากนี้ สาม เดือน และคุณล่ะ เห็นอย่างไรกับสิทธิประโยชน์ใหม่ของประกันสังคมนี้ครับ